สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำแล้วเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับก็ยังพอมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันก็ไปที่เวลา 1:45 ก่อนนะครับฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ครับเดอร์รี่ซิตี้อันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับกาเวนอันดับ 7 เดอร์รี่ซิตี้มี 27 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้โบฮีเมียนมา 0-1 นะครับตัวหลักก็มิเชลดัฟฟี่พอลแมคคัลเลนข้างหน้าเป็นดานิเอลมูเลนนะครับเจอกับกาเว 24 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอแชมร็อกมา 0-0 นะครับแพทริกฮิกกี้เดวิดเฮอร์ลี่กองหน้าเป็นโมเลสคีเยอร์นะครับเจอกันมานัดแรกเนี่ยเดอรี่บุกชนะ 3-2 ก่อนเกมเขามองเดอรี่ซิตี้เป็นต่อนะครับแม่จริงๆภาพรวมสูสีครับแต่ว่า head to head เนี่ยแม่เจอกันเสร็จเดอรี่ทุกทีครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยในบ้านดุดันอยู่แล้วนะครับหน้าวัดใจเดอรี่ซิตี้ครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์เดอรี่ซิตี้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 1:45 อีกคู่หนึ่งนะครับเชลบอนอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกทีมจ่าฝูงเชลบอนเนี่ย27 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอคอกซิตี้มา 1-1 นะครับตัวหลักก็คาเมรอนเลวิกมาร์คคอยครับแนวรุกก็จอห์นมาตินกับแฮร์รี่วูดเจอกับแชมร็อกจ่าฝูง 36 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกาเวมา 0-0 นะครับตัวหลักๆก็แจ็คเบิร์นคู่หน้าก็มิเชลนูแมนกับแกแฮมบูเก้นะครับเจอกันนัดแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านแชมร็อกคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองแชมร็อกบุกมาเหลื่อมนิดๆแม่แต่ไม่ง่ายครับคือเชลบอลเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับฤดูกาลนี้เล่นมา 19 นัดแพ้แค่ 4 เกมคือไม่ชนะก็ออกไปทางเสมอครับหน้าวัดใจเชลบอลนะครับเล่นในบ้านมองว่าจะเอาอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลา 1:45 อีกคู่หนึ่งนะครับไปดูคอกซิตี้อันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับโบฮีเมียนอันดับ 3 คอก 13 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลบอลมา 1-1 นะครับชอนแม็กไกวคาทันซูลิแวนของหน้าเป็นเยลโลดาวเนียลครับเจอกับโบฮีเมียน 30 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเดอรี่ซิตี้มา 1-0 นะครับเจมส์คลาร์กอาชีแม็กคิวสันของหน้าเป็นคาริลรูนี่ครับนัดที่แล้วก็ยิงได้นัดแรกเป็นโบฮีเมียนเปิดบ้านชนะมา 1-0 นะครับตามหน้าเสือเขามองโบฮีเมียนบุกไปเป็นต่อครับโบฮีเมียนเนี่ย 9 นัดหลังสุดฟอร์มดีมากนะครับชนะ 7 แพ้ 2 คือเป็นทีมได้เสียไม่ชนะก็แพ้ในขณะที่คอกซิตี้เนี่ย 7 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้เป็นรองชัดเจนนะครับหน้าวัดใจโบฮีเมียนมีโอกาสจะบุกไปเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับสรุป 3 คู่บอลไอร์แลนด์ครับชอบไปที่เดอรี่ซิตี้เชลบอนและโบฮีเมียนนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ